หาหมูเห็น หูหมา หูหมาหนาหมูหนีหมีหีหมู <laughs> หมีเห็นหมู <laughs> เห็นหมูหัน หูหนีหมีหันดู หมี หมีหมาหมีมาหมีหมาหา หมีหมาหาเห็นหมูหันหูหนีดี
พ่อเล่มใหม่ล่าสุด
หันหูดี หาหมีเห็น เหม็นหู หมีหูเหม็น
ยากพูดเร็วๆนี่
หาหมีหายหมาเห็นเหม็น หูหมี <laughs> มาไว้บ่ได้เดี๋ยวหลง
อืม
หมามีหาหมาหมีหายหมายหู เออ หูหันลีอะไร
ที่เห็นโกตีอยู่บิ๊กซี
เออเหรอไอพ่อเพื่อน
ไม่ให้เล่า
หมายหา
ไม่ให้ฟัง
หมายหาหมูหมายหีหมีโอ้ เนี่ยยังว่าหลงอยู่